สวัสดีครับวันนี้เรามาดู งานดาม แซดซีนะครับ รถคันนี้ เป็นรถของถนัดการค้านะครับ มาติดตั้งดัม และต้องการที่จะเดินดามซัดซีด้วยเพื่อความแข็งแรงนะครับ ร้านของเราก็จัดให้นะครับดามด้วยเหล็กนะครับหนาเก้ามิลลิเมตรนะครับผมขนาดหน้ากว้างสองนิ้ว หน้ากว้างสองนิ้วคันนี้จะดามทั้งบนทั้งล่างนะครับ ตลอดทั้งเส้นนะครับ แผลเชื่อมเนียนครับเป็นเนื้อเดียวกัน ทุกแผล ครับ เพราะว่าคันนี้จะรับน้ำหนักการบรรทุกที่ว่าเยอะหน่อยนะครับ นี่คือกระบะดำที่จะใส่คันนี้ ร้านถนัดการค้านะครับสั่งความสูงของกระบะคอกสูงพิเศษหกสิบเซนติเมตรนะครับเฉพาะกระบะ ท่านใดสนใจนะครับที่คิดจะต่อดำหรือว่าจะตกแต่งรถดามแซสซีเสริมแหนบ ติดต่อได้ที่อูเอการยางโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งครับ ดูนะครับมาดูอีกด้านหนึ่ง ดูครับดูช่างเป๋ครับทุ่มเทขนาดไหน เอ่อนอนทำเลยครับยืนทำนอนทำ ฝีมือของช่างเป๋นะครับ ไม่เป๋ตามชื่อนะครับงานเนี้ยบ